จังหวะนี้มาเอามึงก่อนเลยสวย นะครับเดี๋ยวรอเอาอีกคิวอุ้ยไม่ตาย สวยมา ไหลตาย ไหลไหล เป็นไง โอ้โหเก็บหมดอะครับน้องๆ quadra kill mega kill อ่ะโอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม LUMIAIR นะครับ ก็ไม่เจอกันนานนะครับผมก็ไม่ได้อัพคลิปมา1วันนะ โอเคคลิปนี้พี่มาเล่นคิวเลนนะครับผม ก็ตอนแรกผมจะเอาคิวเลนไป offlane นะ แต่มันเลือกฟาเลนมาผมก็เลย คิวเลน support ละกันนะครับผมก็ ไม่มีใคร roam พี่ roam เองครับน้องโอเคครับผมถ้าใครเข้ามาใหม่ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับด้วยนะครับผมโอเคเนาะ ก็ผมมาเล่นคิวเลนนะครับผมก็ตอนนี้ กูก็ไม่เข้าใจว่ามึงไปทำอะไรล้างสองคนนะครับ หรือกูจะต้องเป็น offlane ซะแล้วนะครับผม เฮ้ย โอเคครับผม ก็เราก็ฟาร์มไปนะครับผม ถ้าถามว่าแนะนำไหมก็ไม่ต้องเสลอหยิบนะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ถ้าเจอคิวเลน roam นี่ก็น่าจะไม่รอดนะครับบอกเลยว่าแห้งนะครับผม โอเคนะ ตอนนี้เราเอาเป็น execute มานะครับเน้นลัดโดยเฉพาะเลยนะครับผม ก็เกมนี้ผมกดธรรมดามานะครับเพราะว่า อย่าเป็นภาระเลย อย่าเป็นภาระของลูกหลานเลยนะครับผม โอเคนะครับผม ก็ โอเคนะ ตอนนี้ ฟาเลนก็คือไปบนแล้วนะครับเราก็อยู่ล่างนะครับผม โอเค นะครับ ก็เล่นยากนิดหนึ่งนะเพราะว่าคิวเลนเป็นตัวที่ late game นะครับผม ต้นเกมก็แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยโอ้โห stun นานขนาดนี้กูท้อเลยนะครับผม โอเคนะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเอาเฮ้ยเอาติดเอา โอเคเรากลับบ้านก่อนนะครับ โอเคนะผม เอมิลี่ใจเย็นเพื่อน ไงเจอกูร้องหนเป็นหนึ่ง step เอาเฮ้ยมึงเห็นกูได้ไงลำเบอเอา โอเคตอนนี้นะครับมาดิครับเป็นไงเฮ้ย ไอ้ที่มันโปมันดักทางกู มาแล้วจ้าอยู่ไม่ได้ เฮ้ยผมละท่อ นะครับตอนนี้เรามาแล้วนะครับ เราน่าจะเอา carry ได้สักตัวหนึ่งก็มาดิ carry ยืนทำไมอ่ะ มาระเบิดมึงต่อไหมมาดิครับโอ้โหถึกว่ะ เอ้ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยอ้าว ชี้ carry ได้ เรียกแต่เชื่อนะครับผม โอเคนะ มามีอีกตัวหนึ่งโอ้ยเยอะเยอะเยอะโอ้โหไปละ bye bye โอ้ถ้าไอ้นั้นไม่อยู่นะผมใส่ละนะครับผม สำหรับ Quillen นะตอนนี้ผมจะออกเป็นของ roam ที่เป็นแบบ ไอ้ของ roam ที่นี่นะ เป็นลูกไฟอ่ะเน้นไล่ฆ่านะควรเป็น step เป็นไงนะครับผม ตอนนี้จัดไป2 kill นะครับตายไป2นะครับต้นเกมเห็นแล้วท้อนะครับผม โอเคก็ Quillen ก็เป็นตัวที่ late game อยู่แล้วนะครับ ถ้าได้ kill เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีนะครับผม โอเคเนาะ โอเคได้ลูกไฟแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นคีเลยนะ ครับผม วิ่งมา carry ไปหนึ่ง step โดนลูกไฟกูเป็นไง ควรไปหนึ่ง step ไปแล้วจ้า เหมือนจะเห็น roam อยู่แถวนี้นะเอาเฮ้ย ยืนทำไมอ่ะยืนทำไมอ่ะครับ หลุดเหรอเอ้ยมันน่าจะหลุดนะ <laughs> โอเคถือว่าดีให้เราได้ kill บ้างนะครับผมโอเคเนาะ โอเคครับผม เหมือนการจะมีประเด็นนะวิ่งมา โอ้โหไม่มีปะโอเคครับผม ทาร่ามาดิครับอ๋อ มาดิโอ้ทาร่ามันทึกไปเปล่าวะไอ้เหี้ยกูไม่เป็นบอสแล้วตรงนะครับผม เอ๊ะมันทึกไปหรือเปล่าพี่รับไม่ได้นะครับผม นะ โอเคก็วันนี้ก็เป็นวันที่ จันทร์นะครับผม ก็ ไม่ได้อัพคลิปมาวันหนึ่งนะก็ค่อนข้างเศร้ากันเลยทีเดียวพอดีว่า มีเหตุการณ์มากมายนะครับผมก็คือมีญาติมานั่นแหละนะครับ พอญาติมาเนี่ยเราก็ต้องแบบเตรียมตัวเตรียมอะไรนะครับผมก็ไม่ได้ทำคลิปเลย นะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เราก็ แย่งเลส ฟาร์มของเรานะครับผมก็เป็นตัวอย่างเทไม่เด็ แต่กูทำเพราะว่ากูจะเกิด <laughs> ก็ย้ำนะครับนี่ผมเล่นธรรมดานะครับผม ก็ ดูเพื่อขำๆก็พอนะครับผม โอเคนะ ออกเป็นโบเคนนะครับเฮ้ยเยอะๆใช่ไหม โอเคทุกคน ควรเป็นสเตย์ ก็พยายามเข้าข้างหลังนะครับผม แล้วก็พยายามเข้าคนท้ายๆ นะครับผมตอนนี้เรามีฟาเรนติโน่นะครับผมโนหนึ่งนะครับผม ทีมผมนี่ก็แรงคอนเกือบทุกคนนะ นะครับผม ไม่รู้คอนบริการหรือเปล่าหยอกๆนะครับผม โหเยอะจังวะ โหตายหมดเรียบร้อย double kill ทีมฝั่งนู้น <laughs> ไปแล้วจ้า นะครับผม โอ้โหไล่ตามอย่างงี้ นะครับเดี๋ยวเราหาจังหวะเอาสลิมก่อนเลยนะครับ ก็มาดิครับสลิมโดนเมกุจิเฮ้ย เอ็กซ์คิวไปดึงที เป็นไงอ่ะ ก็มาดิครับ เน้น slim ไว้นะครับผมเน้นตัวบางๆนะครับผมเราอย่าไปสนใจตัวอื่นเลยนะ แต่สำหรับผมเนี่ยใครก็ได้แล้วเจอใครเนี่ยก็เข้าหมดนะครับผม ไม่ได้กลัวครับน้องโอเคทุกคน นะครับผม ทาร่านะเดี๋ยวเราไปเคลียร์ทาร่าก่อนนะครับ ก็มาเด็ครับทาร่าโคตรไม่หนึ่งที เป็นไงจะตายจะตายโทษทีเพื่อน โอ้โห มึงนี่ไล่ตามยันแข้งนะครับ โอเค นะครับผมจังหวะนี้ มาไม่สนใจเอามึงก่อนเลย ตายมาต่อ สลิมตายสวย ใครดีใครดีต่อเอมิลีไหมเอมิลีโอ้โหไม่เข้าเลยถอยมาก่อนละกันนะครับโอเคเนาะ โอเคตอนนี้ได้มา7 kill นะครับผมน่าจะได้ kill เยอะที่สุดแล้วนะในกลุ่มในทีมนะครับผมโอเคแล้วก็พยายามฟาร์มไปนะครับ สำหรับคิวเลน roam นะ ตัวโกงนะครับผมบอกเลยเอาไปเล่นกันได้นะครับแต่ส่วนมากผมจะเจอคนเอาไป offlane นะครับผม ก็ เล่นได้นะครับเอาไป offlane นะ บอกเลยว่าโกงนะครับผมโอเคแต่ผมแบบแหวกไงเอามา roam แม่งเลย ว่าส่วนมากคนเนี่ยจะไม่ค่อยเล่น roam นะครับ โอเคจังหวะนี้มาเอามึงก่อนเลยสวย นะครับเดี๋ยวรอเอาอีกคิวอุ้ยไม่ตาย สวยมา ไหลตาย ไหลไหล เป็นไง โอ้โหเก็บหมดอะครับน้องๆ quadra kill mega kill อ้าวทำไมกูได้ kill ทำไมกูได้แค่ quad kill วะ โอ้โห โอเคไม่เป็นไรนะครับผม โอเคเอาป้อมนะครับผมตอนนี้ก็จัดไป11 kill นะครับตายไป2 assist 3นะครับผม จบเลยอ่ะ จบเลยอ่ะเพื่อน โอ้โหโอเคจบเลยก็ได้นะครับ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคิวเลน support นะครับผมโอเคในคลิปหน้ามาเล่นตัวอะไรตามรับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับผม ขอบคุณมากครับ